สวัสดีค่ะ ดารากอสซิบมาแล้วค่ะ ขอสวยไว้ก่อนโกงอายุกระชากวัย 79 ปี ป้าแมวดาวพระศุกร์แต่งสวยเป็นสาวอีกครั้ง เรียกได้ว่าเป็นบุคคลที่อยู่ในวงการบันเทิงมาอย่างเนิ่นนาน ซึ่งนานๆทีจะได้เห็นป้าแมวดาวพระศุกร์หรือลุงกานดาเบญจมาภรณ์แปลงโฉมอ่อนกว่าวัยสักครั้งในงานถ่ายแฟชั่นอ่อนกว่าวัยของผลิตภัณฑ์สกินแลบสตอรี่และยูนิเฮิร์บสมุนไพรเพิ่มภูมิคุ้มกัน พอตลอดชีวิตป้าแมวรับบทบาททางการแสดง รับแต่คนใช้ใจร้าย ซึ่งตรงกันข้ามกับชีวิตจริงสายบุญรักสัตว์ งานนี้ป้าแมวขอสวยก่อนจ้า โดยป้าแมวดาวพระศุกร์เผยว่า ต้องขอขอบพระคุณน้องคณะพิชยาชัย หิรันธาดามากๆ ที่ให้โอกาสป้าแมวมาร่วมงาน รู้สึกสนุกมากๆกับการถ่ายแฟชั่นครั้งนี้ หลายคนอาจไม่ทราบว่าสมัยสาวๆ ป้าแมวถ่ายแฟชั่นให้กับนิตยสารเพย์บอยเล่มแรกของเมืองไทยนะ แต่ภาพหาไม่ได้แล้ว จากนั้นป้าแมวก็ได้รับบทร้ายตลอดที่ดังที่สุดก็ดาวพระศุกร์นั่นเองแหละ แล้ววันนี้ก็ได้มาถ่ายแฟชั่นย้อนวัย ป้าแมวอายุ 79 ปี ซึ่งก็ย้อนวัยแต่ก็ยังสวยและแข็งแรง ปากหวานเป็นไปตามวัย ป้าแมวเวลาเข้าฉากจะลงแป้งนิดหน่อยไม่แต่งหน้ามาก หลายคนยังทักว่าผิวหน้ายังตึงอยู่เลย ส่วนสุขภาพก็ยังแข็งแรงดีค่ะ เป็นนางร้ายใจบุญ หน้าร้ายมันคือการแสดงแต่ชีวิตจริงป้าแมวทำบุญตลอด อย่างงานนี้ได้ค่าตัวมาก็จะแบ่งเงินไปทำบุญซื้ออาหารสัตว์โอนให้มูลนิธิต่างๆ สร้างวัดสร้างวากันไป ป้าแมวทำแบบนี้มาโดยตลอด อายุมากแล้วหมั่นสร้างทำบุญดีกว่าค่ะ อย่างวันนี้ป้าแมวได้แต่งสวยสักครั้ง แค่นี้ก็ดีใจแล้วนะ ขอทำวันนี้ให้มีความสุขที่สุดดีกว่า อย่างไรก็ตามก็ขอให้ป้าแมวสุขภาพแข็งแรงนะคะ เร็วๆนี้อาจจะได้เห็นป้าแมวในหน้าจอทีวีอีกครั้งก็เป็นได้ ต้องรอดูกันต่อไปค่ะ ขอขอบคุณที่มาข่าวจากมุมข่าวค่ะ หากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับดารากอสซิบด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ